กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน มาพบมาพ้อกันแล้วพ่อแม่พี่น้องกับช่องน้องหมวยพ่อแม่พี่น้อง เปลี่ยนช่องใหม่ แต่ก่อนน่ะเป็นชื่อช่องบ่าวขวัญพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กะเปลี่ยนมาเป็นช่องน้องหมวย <laughs> มื้อนี้กะมาเบิ่งปลาพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นดูดปลา เพิ่นดูดปลาที่บ้านดอนยานง เมืองชนบบุรี ที่บ้านน้องหมวยเพิ่น สิไปเบิ่งปลากันพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งปลามื้อนี้ จั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะ บรรยากาศพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องออกมาป่าออกมาดงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งปลา จั่งใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่บ่ได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ แต่ก่อนกะน้องหมวยเพิ่นกะเป็นช่องบ่าวขวัญพ่อแม่พี่น้อง บาดนี้กะเปลี่ยนมาเป็นช่องของน้องหมวยเพิ่น จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง มากับน้องชายมื้อนี้ บ่าวขวัญก็หากะเดินทางมาแต่พู้นแหละพ่อแม่พี่น้อง มาแต่บ้านนาโมงเนาะ เพิ่งมาฮอดเมื่อกี้นี่พ่อแม่พี่น้อง น้องหมวยเพิ่นก็มานอนอยู่บ้านดอนยานงก็ 3 วัน 4 วันแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่พู้นแหละ แต่เฮามาส่งเพิ่น เพิ่นก็อยู่เลยพ่อแม่พี่น้อง ไปกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันบาดนี้
ตึกในก็เบ็ดไปถือไปนำ
ลอกเบิ่งแถวเฮือนนี่แถวห้วย
บรรยากาศตามท้องไฮ่ท้องนา เพราะว่าหน้านี้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นกะเฮ็ดนาแล้งนาแซงกันเนาะ สำหรับบ้านน้องหมวยเพิ่นมีอันน้ำพ่อแม่พี่น้อง เป็นน้ำคลอง แต่ว่าบ้านบ่าวขวัญก็เองก็บ่มี เพราะว่าบ้านบ่าวขวัญหาปีหนึ่งได้เฮ็ดนาเทื่อเดียวพ่อแม่พี่น้อง แต่บ้านน้องหมวยนี่ ปีหนึ่งเฮ็ดนาสองเทื่อ ถ้าผู้ใดอยากเป็นเขยบ้านดอนต้องขยันพ่อแม่พี่น้อง ต้องขยันเท่านั้นเนาะ จั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมกันพ่อแม่พี่น้องว่าสิได้น้อยหรือได้หลายเนาะปลา อันนี้ก็สิเป็นนาแล้งนาแซงพ่อแม่พี่น้อง เป็นนาแล้งนาแซง ป๊าด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อมาฮอดจนเหงา ฮะ
ปลาแหละนะ โตมันนี่ระดับนิ้วมือ ขอโทษนะครับ
ไปเบิ่งไปชมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ มีซิงพร้อม มาเบิ่งปลานำเพิ่นเลย
โอ้ย ปลา
ปลาช้างมันคือใหญ่แท้นะ
ขาว
ปลาขาวบ่
ลงบีบลงบีบลง
ปลาขาวไปพี่น้อง ไป มาเบิ่งกัน
แหละ ขางคือกัน ขางมันตัวอันงามนะ ขาง ขางนี่มันขี้หลาย
ปลาดุกคือมักแต่ปลาดุก
ปลาดุกของแหละ
ปลาคอมา ปลาคอ ขอปลาขาว
เบิ่งนี่ นี่ฮะ
โล 1 ขีด
โล 1 ขีด ให้ไปเลยโลหนึ่ง ของเขาซื้อแล้ว
ก็ได้ว่าโล 50
โลเท่าไหร่นะ
ไอ้เด้ย เจ้าซื้อไปใช้ปลาขะแยง
เออ ไปปลาไปใส่เมื่อกี้ ปลาถุงแยง
เออ อยากได้มากินนะ
เออ
เออ ได้ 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 ก็มาเหลืองให้เจ้าอีก
เออ นี่ นี่
จักโลปลาขอ
แล้วแต่ผู้ทางผู้ก็มีเด้อนะ ไปโทรถามลาว
เอาโล 2 โลมาขัวเผื่อเรา
เอามาตั้งเลยลูกนะ ตั้งเลย
แต่ว่าบ้านบ่าวขวัญเองพี่น้อง บ้านเฮา
ไปสะพานขะแยงอันนี้
ของเขาเอาละ
บ่มีพี่น้อง บ่มีใหญ่ปานนี้ดอกบ้านบ่าวขวัญฮะ
ນີ້ນອນອູນີ້ ນີ້
ໂລປາຍ.
ໂອ້ ໂລເທົ່າໃດປາຄໍ່ໃຫຍ່?
ຄໍ່ໃຫຍ່ໂລ 10.
ຄໍ່ໃຫຍ່ໂລ 60.
ໂອ້
ນັ້ນເດ້ ໂອ້ຍ ຈັບ ຈັບ ນີ້ໃຫ້ລາວເບິ່ງກ່ອນນີ້
ໃຫ້ລາວກິນນາຊິງ ໃຫ້ລາວເບິ່ງ ກິນນາຊິງ ໄວ້ໃຫ້ຜູ້ເຈົ້າເພິ່ນເບິ່ງ ເພິ່ນຊິຊື້
ເບິ່ງ ໄປເລີຍ.
ໃສ່ຂອງບໍ່?
ໃສ່ຂອງບໍ່?
ໂຕໃຫຍ່ກວ່າຫັ້ນບໍ່ມີບໍ່?
ມີບໍ່? ໂຕໃຫຍ່ກວ່າຫັ້ນມີບໍ່?
ໂຕລະໂລນະ.
ເພາະວ່າບາງທີເພິ່ນຢາກໄດ້ໂຕໃຫຍ່ໆຫັ້ນນະ.
ມັນກໍໂລປາຍແລ້ວເດ້.
ນັ້ນແຫຼະ ໂຕລະໂລກວ່າກໍໄດ້ ເພາະວ່າຢ້ານເພິ່ນຢາກໄດ້ໂຕໃຫຍ່ໆຫັ້ນນະ.
ເອົາແນ່ໂຕນະ ໂລ 3 ໂຕນະ.
ມັນກໍ 3 ໂລແລ້ວກໍ
3 ບໍ່? ໂລ 3 ບໍ່ ໂລປາຍ ເອົາໂລປາຍ ໂລແລ້ວ.
ເອົາອອກຊະໂຕນະ.
ໂຕນ້ອຍເອົາອອກ.
ສອງໂຕໃຫຍ່ສັ່ງ.
ໂຕນີ້ກໍ
ເອົາໂຕໃຫຍ່ສັ່ງໃໝ່ແມ່.
ໂຕໃໝ່ ເຂົ້າສາມ.
2 ໂລ 5 ບໍ່ນະ?
2 ໂລ 5 ເອີ ເອົາສອງໂຕນັ້ນແຫຼະ. 2 ໂລ 5 ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້
ປາຂະແຍງເຫຼືອເລືອກ ເຫຼືອເຂົາເລືອກ.
ຄືຊິແມ່ນປາຕອງເນາະນີ້ເນາະ.
ເອົາແລ້ວປາຂະແຍງບໍ່ຫຼາຍມື້ນີ້.
ຕອງນ້ອຍ.
ປາຕອງນ້ອຍ ຕອງນ້ອຍຂາຍໂລເທົ່າໃດ? ຕອງ
ນ້ອຍໆ ອັນນີ້ ອັນນີ້ນ້ອຍໆ ອັນນີ້ພໍ່ໃຫຍ່ໂລເທົ່າໃດນ້ອຍໆ ລາວເວົ້ານ້ອຍໆ ອັນນີ້ ລາວວ່າປາຕອງແຫຼບ ອັນນີ້ນ້ອຍ ອັນນີ້ປາຕອງໃຫຍ່ ມັນບໍ່ຫຼາຍເນາະ.
ມັນບໍ່ພໍຫຼາຍ.
ພໍໂລ ໃຊ່ເດ້ ຮອດໂລໃຊ່ບໍ່?
ນີ້
ປາດຸກໂລແນວໃດ?
70 ປາກີບ ມັນຖາມມັນກວ່າ.
ໂອ້ຍ ຂາຍໄປເລື້ອຍໆ ຂາຍໄປຕາມບໍ່ຢາກຊື້ແຮງ ມາຊື້ຫວານນີ້ໂລ 2 ໂລ 60 ວ່າ ມາມັນ 70 ແລ້ວ. 60 ໃຫຍ່ຢູ່ ຕາຍໄປເລື້ອຍໆ.
ເອົາບໍ່ ປາດຸກຫັ້ນເອົາບໍ່?
ໂລ 60 ເຂົາເຈົ້າຊື້ມາກິນມື້ວານກໍໂລ 60.
ເອົານຳ 2 ໂລກວ່າແລ້ວກໍໃຫ້ຊະ.
ໄດ້ພໍ່ໃຫຍ່ ເພິ່ນວ່າຢາກໄດ້ມາກິນ 2 ໂລ ຢາກໄດ້ໂລ 60 ປາດຸກ.
ປາດຸກ ເອົາຈັກໂລ?
2 ໂລ.
ຈັກ 2 ໂລ.
ຈັດໄປ.
ໄປຈັດ.
ເອີ ຕອນນີ້ເຮັດ
ປາຂະແຍງກໍບໍ່ມີຜູ້ໃດປັນໃຫ້ບໍ່ເນາະ.
ໃຫ້ກະຊອບເພິ່ນນະ.
ປາເພິ່ນມາເອົາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມາດູດນ້ຳເນາະ ດູດຫ້ວຍຫັ້ນແຫຼະ.
ເອົາ 60 ແລ້ວ ປາຄອນເອົາ 60 ແລ້ວ.
ໂຕນ້ອຍໂຕໃຫຍ່ແຕ່ຫັ້ນໂລ 50.
ຕິດປາດຸກ 2 ໂລ.
ມັນໂຕນ້ອຍໂຕໃຫຍ່ ໂຕນ້ອຍໂຕໃຫຍ່ເທົ່າກັນເນາະ.
ໂຕໃຫຍ່ໂລ 50 ຄັນມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່ມັນກໍໂລ 60.
ໂລປາຍເຂົ້າໄປມັນເປັນປາໃຫຍ່.
ໂຕນ້ອຍເຮົາຊິຂາຍໄຜບາດນີ້ແຫຼະ ຈະເວົ້າແນວນັ້ນ.
อ้าว ปลาตองนะ กำลังสิเอาแล้ว บ่เถิงโล
บ่าวขวัญก็สิซื้อเมือฝากพี่ฝากน้องแหละพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากได้ก็สั่งเข้ามาก็ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลาดุกเฮาซื้อในโล 60,000 กีบ ซื้อเมือฝากพี่ฝากน้อง ปกติก็โล 80 เพิ่นว่า
เออ แม่น ถืกแล้ว ถืกแล้ว เลือกปลาดุกปลาตอง
ปลาขะแยงนี่ต้นได้ได้
ต้นเพน
มันกลายเพน
มันเพนได้พอขึ้นลงเอา ขึ้นเอามาหนึ่งนี่มันก็พาเข้ามา
ใส่ มาใส่ ยังบ่ถึง 2 โล
2 โลปลายๆ แน่ ปลาย เหมือนบ่ายเลย
โอ้โห มันจะก็เพนนั่นนี่
เพนขอ 3 โมงเลยกินข้าว
มาพี่ก็
2 โมงเที่ยงว่า
สิลงเอาเลยบ่นี่
โอ้ ท่านได้กินข้าวยังเห็นกิน
มื้อแลง มื้อแลงจะมาเอา
มื้อแลงจะมาเอาอีก
ปลาขะแยงโลเท่าไหร่
3 โลซะ
มาใต้เขาไล่ใส่เด้อ
ตัวใหญ่โล 20 แนมเบิ่งซิ่ง ซิ่งปลาดุก สาม
ออกตัวหนึ่งนะ ออกตัวหนึ่ง
ตัวนั้นแหละ
โลเท่าไหร่น่ะ
โล 60
โอ้ย นี่ นี่ นี่
120,000
นี่บ่ ใส่ของก็ได้เนาะ
พอดีเป็น 240,000
ของสลีมึงเอา
4 โลให้พี่น้อง 240,000
เกียร์ไปนะ เจ้าเราบ่เห็นดอก
เมือเด้อ เมือเด้อ มาเลยเมือเด้อ
ตัวใหญ่เนาะ ปลาดุกเนาะ
ไปนี่นะบ่
บ้านเพิ่นมันอุดมสมบูรณ์พ่อแม่พี่น้อง บ้านดอนยานุงเมืองชล สำหรับบ้านขวัญเฮา โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หากินก็ยากซุมื้อนี้ เฮาก็ซื้อทั้งปลาค่อแล้วก็ปลาดุก
ปลาตองอันไหนนี่
บ่ได้บ่ มันออก นี่ใส่ชุมนี่ นี่ ตัวน้อยก็ได้ซับกันนี่ บ่ได้เลย
กันนี่
มาใส่ถุงยางกัน
เจ้าเห็ดยังได้ปลา
ส้มได้ลอยจากใดปลาตองเลย
เพิ่นยังบ่พอเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นยังสิลงใหม่เพิ่นว่า อันนี้หาก็พักผ่อนกินข้าว ปาด ปลาค่อนั่นเนาะ มีอยู่ประมาณ 10 กว่าโล
ต้องบ่ได้ใส่บ่ซะนี่
เอาละพ่อแม่พี่น้อง บ่าวขวัญก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้ จั่งใดก็ขอฝากเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องหมวยให้พี่น้อง พ้อกันโอกาสหน้า สบายดี